ทำไมเหล่าผู้ปกครองถึงยังเคารพพ่อของจินอู แม้ว่าเขาจะล้มเหลวในภารกิจ ภารกิจของเขาแต่แรกคือการสังหารราชาเงาคนต่อไป หากเขากลายเป็นปีศาจร้าย แต่เมื่อเขารู้ว่าราชาเงาคนนั้นคือจินอู ลูกชายของเขาเอง เขาก็ลังเล ไม่ใช่เพราะว่าอ่อนแอ แต่เพราะรัก เขารู้ดีว่าไม่มีวันทำร้ายลูก เว้นแต่ว่าจินอูจะกลายเป็นความชั่วร้ายจริงๆ เมื่อจินอูโค่นราชายักษ์ลง เหล่าผู้ปกครองก็เห็นแสงสว่างในตัวเขา พวกเขาจึงสั่งให้พ่อของเขาปกป้องเขา และเขาก็ทำเช่นนั้น ด้วยชีวิต เขาต่อสู้กับสองราชาพร้อมกันเพื่อปกป้องลูกชาย ร่างกายของเขาทนไม่ไหว และดับสิ้นไป ในไทม์ไลน์ใหม่ แม้ว่าเขาจะจำทุกอย่างได้ ผู้ปกครองก็ยังเสนอให้เขาเก็บพลังไว้ แต่เขากลับเลือกใช้ชีวิตอย่างพ่อธรรมดา การเสียสละนั้นทำให้เขาได้รับความเคารพมากยิ่งกว่าเดิม